เวลาบวชมาก็บวชตามประเพณีเขาไม่เต็มบาทนี่ เห็นว่าเขามาแล้วทำยังไงจึงจะหลบเลี่ยงได้ หาวิธีการจับจ่ายใช้สอยเงินทองยังไงจึงจะหลบเลี่ยงได้ ไม่ให้ไอ้คนเขามาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มีสติกำลังปัญญาเขาก็มีสติกำลังปัญญาของเขาแต่เป็นสติกำลังปัญญาของพวกอปี สติกำลังปัญญาของพวกมหาโจร สติกำลังปัญญาของพวกสัตว์เดรัจฉาน มันก็มีหมดนะลูกนะ นั่นแหละพวกนี้จะหาวิธีทำลายศาสนาโดยถ่ายเดียว ไม่มีคำว่าที่จะปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆไม่ได้ไปพูดถึงอาบัติใหญ่ๆหรอกลูกเนี่ยแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ยังทำไม่ได้ ไม่ได้ไปพูดถึงพวกสังฆาทิเศษและปาราชิกหรอกพวกนี้นั่น มันต้องรักษาไปหมดนั่นที่เป็นพระที่เต็ม บาทเต็มเต่งเต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยสติกำลังปัญญาเหมือนสังฆังสรณังคัจฉามิที่ทำสังคายนาต่อกันมา ดูที่พระมหากัสสปะเถระเจ้า มีพระจับจ้วงหลักธรรมหลักวินัย เห็นไหมล่ะ สมณโคดมตายไปแล้วก็ดีไปพากันเศร้าโศกเสียใจทำไมต่อจากนี้ไปเราจะทำอะไรก็ทำสบาย อยากจะจับจ่ายใช้สอยเงินทองก็ใช้ไปเลย เห็นไหมล่ะอยากจะขุดดินได้อยากจะผ้าของเขียวอยากจะมีลูกมีเมียก็ใช้ไปเลย เนี่ยสมณโคดมอยู่แล้วห้ามโน่นห้ามนี่อุ้ยไม่เข้าท่า เห็นไหมพระมหากัสสปะเถระเจ้าสดับเท่านั้นแหละ เกิดปลงธรรมสังเวชสะดุดหดหู่ ถวายพระเพลิงพระเจ้าสมบูรณ์บุญก็ประชุมคณะสงฆ์เพื่อทำสังคายนา ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยใหม่เห็นไหมล่ะ ก็มีแต่พระอัปปีพระไม่เต็มบาท พวกติรถีนอกรีดนอกเราเป็นพวกพระมหาโจรเต็มในศาสนา จนถึงปัจจุบันลูกก็เห็นนี่ จะว่ายังไง ผมกราบขอขมาพระคุณจารย์ทุกรูปเลยนะที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย ผมรับไม่ได้กับพวกพระอัปปีกลุ่มนี้ ผมรับไม่ได้กับพวกพระมหาโจรกลุ่มนี้ ผมยังไม่ต้องสู้ ใครจะว่าใครจะด่าผมไม่เข้าไปก้าวก่ายผมไม่ส่งทานหรอก ผมฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยเป็นคนดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสตัวเองสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วว่าบวชครั้งนี้เอาดีไม่ได้ตายซะ ผมจึงเข้าสู่บรรพชาอุปสมบทเต็มที่ของผม ทีนี้ผมทำชั่ว เป็นพระอัปปีเป็นมันสมองหมาหมาเหมือนหมูผมไม่กระทำ พอมันสมองหมาหมาของผมผมล้างทิ้งตั้งแต่เป็นฆราวาส มันสมองอัปปีผมล้างทิ้งตั้งแต่เป็นฆราวาส มันสมองมหาโจรผมล้างทิ้งตั้งแต่เป็นฆราวาส ลบทิ้งทั้งหมด ใช้มันสมองใหม่ ที่พุทธเจ้าทรงประทานให้ พุทธเจ้าตรัสยังไงผมเอาอย่างนั้น ผมไม่มีคำว่าหลบหลีกเลี่ยง ห้ามจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองนะลูกเป็นอสรพิษผมก็ไม่จับไม่ต้องไม่ใช้จ่ายถ้าจะเป็นต้องรับลูกต้องใช้ไวยาวัจกรและให้ไวยาวัจกรเป็นผู้ใช้จ่ายให้ผมก็ทำตามนั้น ห้ามขุดดินดายาห้ามพาของเขียวนะลูกผมก็ไม่ทำ เพราะมันสมองหมาของผมผมล้างทิ้งไปแล้วมันสมองอัปปีผมล้างทิ้งไปแล้ว มันสมองมหาโจรผมล้างทิ้งไปแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส ผมอยู่ปริวาสกรรมตั้งแต่เป็นฆราวาสอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ โดยมีคณะสงฆ์คือศีล227ข้อเป็นตัวปกป้องรักษา ตราบใดที่ผมไม่สามารถอยู่ในศีล227ข้อได้ล้างมันสมองสัตว์เดรัจฉานมันสมองอัปปีออกไม่ได้ผมก็ไม่บรรพชา ผมกล่าวขมาพระอาจารย์ด้วยนะ ส่วนมากเห็นแต่แบบนี้ เต็มไปเลยในพุทธศาสนา แต่พระมหากัสสปะเถระเจ้าและคณะสงฆ์ไม่ยอม ทำสังคายนาใหม่ปกป้องหลักธรรมและวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆจักไม่ให้จางหายมันคอนบุรี ครั้งที่สองก็อีกละ เรียนที่ผมไม่กุจาร ไม่ต้องมาบอกผมไม่ว่าไปเรียนใหม่เนี่ยท่านเรียนให้มันจบ ก็ทำตามด้วย อย่าพากันแหวกแนวดิ อย่าเอามันสมองอัปปีมาใช้ในพระพุทธศาสนา อย่าเอามันสมองหมาหมามาใช้ในพุทธศาสนา อย่าเอามันสมองมหาโจรมาใช้ในพระพุทธศาสนา นี่พุทธศาสนาเป็นมันสมองของผู้บริสุทธิ์ เหมือนพระเจ้าและคณะสงฆ์สาวก ทำให้สามารถ กระทำสิ่งดีดีในพระพุทธศาสนาได้ถือศีล227ข้อได้สึกขาลาเพศไปซะ ดีกว่าที่จะสร้างบาปหาบหามให้ตัวเองตกนรกหมกไหมพระที่อยู่ด้วยก็จะตกนรกหมกไหมอุบาสกอุบาสิกาที่กราบที่ไหว้ที่ทำบุญด้วยก็จะตกนรกหมกไหมเป็นโซ่คล้องกันลงไปเลย ผมพูดตามความเป็นจริง แต่พากันบวชมา เพื่อทำลายศาสนา บวชมาเพื่อเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนา โดยเจตนาลามกตั้งแต่เริ่มต้น ผมก็ไม่สามารถทานได้ แต่จะให้ผมหลบผมก็ไม่หลบอีก ทำไมผมจึงทานไม่ได้เพราะว่ามหาโจรมีมาก นั่นนะ มันสมองมหาโจรมีมาก มันสมองอัปปีมีมาก มันสมองหมาหมามีมาก แล้วจะว่าไง ผมพูดตามความเป็นจริงนะ ยกในสมัยพุทธกาล อาจารย์ของ โมคคัลลาสารีบุตรสันเสปริพาชก สารีบุตร ระหว่างคนโง่กับคนฉลาดอย่างไหนมากกว่ากัน ท่านพระอาจารย์ คนโง่มีน้อยนิด ไอ้คนฉลาดมีน้อยนิด คนโง่มีมากกว่าคนฉลาด ถ้าอย่างนั้นพวกเธอฉลาดไปอยู่กับสมณะโคดมพุทธเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะหากินกับคนโง่ๆนี่แหละ เห็นไหมล่ะ เพราะนี่ลาภสักการะเยอะ ความสรรเสริญเยินยอเยอะ ไปเลยถ้าใครอยากจะไปอยู่กับสมณะโคดมพุทธเจ้า เราจะอยู่กับคนโง่ๆนี่แหละ สบายลาภสักการะไหลมาเทมา นี่สัญชัยปริพาชก นี่พวกเรานี่เป็นพระเป็นสมณะนะ ไม่มีความรู้สึกในคิดที่เป็นพระเป็นสมณะบ้างเหรอ ฮะ มีความรู้สึกนึกคิดแบบสัตว์เดรัจฉานเลยเหรอ แบบมหาโจรเลยเหรอ มันก็เต็มโลกเต็มสงสารจะว่าไงอ่ะ เดี๋ยวบอกว่ามุขนามาวันนั้นว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะหลวงปู่ ก็ไม่ได้ว่านี่เราว่า ถึงเราจะเป็นน้ำเพียงน้อยนิดเพียงแก้วเดียว ดับไฟไม่ได้แต่ก็ยังเป็นน้ำ หลวงปู่ไม่ยอมที่จะเทน้ำทิ้งจากแก้วเพราะเป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ โอ้ถามไปนั่น หลวงปู่ไม่ยอมเทน้ำในแก้วทิ้ง แล้วยอมเป็นไฟไปกับเขา เพื่อเผาพุทธศาสนาเผาธรรมเผาวินัย หลวงปู่ไม่เล่น หลวงปู่ไม่ไปด้วยแม้เป็นน้ำเพียงแก้วเดียวเล็กๆก็จะเป็นน้ำตั้งอยู่แบบนี้ จนถึงวันหลวงปู่สิ้นลมมัน ใครจะหาเรื่องใครจะทำลายใครจะฆ่า ก็ยังเป็นน้ำปกติ จะเอาไฟมาทับถมเอามา ทับน้ำเพียงแก้วเดียวแต่ก็น้ำก็คือน้ำ ไม่ยอมเป็นอย่างอื่น หลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างนี้ หลวงปู่เห็นพระอริยบุคคลในสมัยพุทธกาล ท่านไม่ยอม ที่จะไปร่วมกับพวกที่มีความคิดที่อัปรี มันสมองอัปปีมันสมองสัตว์เดรัจฉานมันสมองหมาหมามันสมองมหาโจร พระอริยบุคคลในสมัยนั้นไม่เข้าไปร่วมด้วย ก็เห็นไหมล่ะ พระเรวัตและพระยศเถระ ท่านร่วมไหมล่ะ พระชวนมากเป็นหมื่น จับเงินจับทองได้ใช้จ่ายเงินทองได้ เขาบัญญัติขึ้น เห็นไหม พวกอัปปีพวกมันสมองหมาหมาพวกนั้น เป็นมาแล้วในหลังพุทธปรินิพพาน เพียง100 ปี ทุกคนเห็นนี่ ศึกษากันทุกคนนี่ ยกเว้นมันสมองหมาหมาไม่ศึกษาอะไร เวลาที่ออกมาเทศก็เอามันสมองหมาหมามาใช้ไม่เอามันสมองของพระ มาใช้ไม่เอามันสมองของมนุษย์มาใช้ มันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่พระยุทธเถระและพระเรวตเถระไม่ยอม รวบรวมคณะสงฆ์ได้ไม่กี่รูปไม่กี่ร้อยรูป เป็นน้ำที่ใสสะอาด ตั้งแต่งาน ไม่สนใจใยดีกับไฟที่มีกองใหญ่เป็นหมื่นกอง มีน้ำเพียงไม่กี่ร้อยแก้ว ก็จะตั้งแต่งานเป็นน้ำใสสะอาดอยู่แบบนี้ หรือจะเอาจังไงมาเทศโปรดกันนั่นน่ะ อยากทำโทษก็ทำไปที่ใครจะว่าอะไร ก็หากินกับคนชั่วคนชั่วมีเยอะก็หากินด้วยกันที่ แต่สำหรับหลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่มีทาง พระแม่ครูอาจารย์พาทำมายังไงหลวงปู่ทำอย่างนั้น ดูที่พระมหากัสสปะเถระเจ้าเอาชีวิตแลกเลย พระยศเถระ เห็นไหมล่ะ พระเรวตเถระเอาชีวิตแลกเลย พระจับเงินจับทองได้ใช้จ่ายเงินทองได้ เห็นไหมล่ะ ในสมัยนั้นเอาบาตรมาตั้งไว้บนศาลาบ้างเอาบาตรไปวางไว้บนข้างล่างบ้างเอาบาตรไปวางไว้ที่ลานที่ในบ้านบ้างหรืออุ้มบาตรไปถ้าใครอยากจะได้บุญเอามาใส่ในบาตรนี่นะ เห็นไหมล่ะอปีเกิดขึ้น พวกมันสมองมาหมาเกิดขึ้นอีกแล้ว พระเรวัตเถระ ก็มาเตือนที่นี่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอย่างนี้นะหมู่คณะครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าห้ามจับเงินจับทองรับเงินรับทองด้วยมือ ถ้าจะเป็นต้องรับต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ มึงมาจากไหนเห็นไหมล่ะ ไอ้พวกกองไฟใหญ่พูดไอ้พวกมันสมองมาหมาพูดทั้งที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองดูที่ มึงหนีจากพวกกูเดี๋ยวนี้ นั่นจึงขับไล่พระ อรหันต์ออกจากวัดของตัวเอง ท่านก็เสียอกเสียใจก็เลยไปหาหมู่หาคณะรวบรวมหมู่เพื่อทำสังคายนาเป็นครั้งที่สอง แต่พวกนี้ยอมไหมล่ะ ก็เลยตั้งลัทธิขึ้นลัทธิอัปปีขึ้นที่ ลัทธิมหาโจรขึ้นที่ลัทธิมันสมองหมาหมาขึ้นที่ นั่นจึงแตกกันเป็น28นิกาย28ลัทธิ หมู่คณะก็เรียนกันนี่ ครูบาอาจารย์ก็เรียนกันนี่ เรียนด้วยความเคารพไหมล่ะ หรือเรียนเพื่อหาเล่ห์เหลี่ยมทำลายงั้นเหรอ กระเทือนไหมพวกเราที่เป็นคนดีนะ กระเทือนไหม พวกเราที่เป็นพระดีนั่น ที่เป็นมันสมองที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าใครฟังหลวงปู่แล้ว จาบจ้วงหลวงปู่จะเป็นพระก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตามด่าหลวงปู่ก็แสดงว่าพวกมันสมองหมาหมา มนุษย์เขาไม่ทำกันหรอก มนุษย์ต้องรู้บุญรู้บาป เดี๋ยวนี้ยิ่งเราเป็นชาวพุทธถ้าชาวพุทธแท้จะไม่กล้าผิดธรรมผิดวินัย เป็นมันสมองที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าเปรียบเหมือนน้ำก็น้ำที่ใสสะอาดเหมือนที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ นี่แก้วแรกนี่แก้วสองแก้วสามต่อกันไปที ให้น้ำมันชุ่มฉ่ำในพระพุทธศาสนาบางทีอันนี้มันไม่ยอมดิ กูจะทำอะไรเรื่องของกู หลวงพ่อน้อยไม่เกี่ยวก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ผมก็ไม่ได้ประมาทจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์แต่ผมพูดตามธรรม ไม่มีใครอยากเป็นน้ำมีแต่เป็นไฟมีแต่เป็นขี้เป็นเยี่ยวก็แล้วแต่ ผมจะเป็นน้ำที่ใสสะอาด ตั้งแต่งานอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครทำผมจะทำเอง ผมจะดูน้ำแก้วนี้ จะไม่ให้หกแม้แต่เล็กๆน้อยๆ อยากจะทุบอยากจะฆ่าอยากจะทำลายก็เอาที่ก็จะว่าอะไร เพราะมันสมองของผมผมล้างให้สะอาดสะอ้านตั้งแต่เป็นฆราวาส เวลามาบวชจึงเป็นมันสมองของมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มันสมองหมาหมาที่ผมเป็นในสมัยฆราวาสผมล้างมันสมองหมาหมาของผมออกไปแล้ว ล้างมันสมองอัปปีของผมออกไปหมดแล้ว ล้างมันสมองมหาโจรของผมออกไปหมดแล้ว มันสมองอัปปีของผมก็ไม่มีผมล้างหมดแล้ว มันสมองหมาหมาของผมผมก็ล้างแล้ว มันสมองมหาโจรผมก็ล้างหมดแล้วไม่มี ผมยังคิดที่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวรูปเดียวรูปเดียวต้องการที่จะให้น้ำใสสะอาดเพิ่มพูนพอกพูนจนเต็มแก้ว รักษาอย่างดีเดินด้วยความระมัดระวังมีสติไม่ต้องการให้น้ำหกแม้แต่หยดเดียว ที่พูดไม่ได้ไปมาจับจ้องให้ครูจารย์พระเถรานุเถระ แต่ผมพูดเพื่อต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้น ดูพระสังฆราชที่ พระองค์ออกมา ต้องการให้พวกเรานั้นอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยพวกเรายอมไหมล่ะ นั่นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ จิตใจ ของพวกเรา ส่วนมาก ผู้มาบวชในสมัยปัจจุบันจะเป็นคนไม่เต็มบาท อยู่ทางโลกยาก ก็เลยเอาบุคคลกลุ่มนั้นเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา มากขึ้นมากขึ้นเพิ่มพูนพอกพูน ตอนแรกเรื่องจริงๆนี่เขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาเพราะว่ากลัวไม่มีพระอยู่วัด ผู้ที่มาบวช ภายหลังก็เห็นครูบาอาจารย์พากระทำก็ทำต่อมาต่อมาต่อมาแล้วก็จะต่อไปนี้เลเป็นการทำลายศาสนา ไม่ศึกษาความรู้หรือศึกษาความรู้ดูอยู่แต่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ครูบาอาจารย์พากระทำมา ก็เห็นแต่คนหลั่งไหลมากราบมาไหว้ มาทำบุญ ก็แสดงว่าใช่ถูกต้อง เราก็จะทำแบบอย่างของครูบาอาจารย์ต่อไปต่อไปต่อไปนี่เป็นอย่างนี้ ทั่วโลกดินแดนเป็นเต็ม จนถึงปัจจุบันและในอนาคตในภายภาคหน้าต่อไป แต่สำหรับหลวงปู่หลวงตาโลกนี้ไม่เป็นมันหมู่นะ ดังที่พูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น มันสมองหมาหมาหลวงปู่ล้างของหลวงปู่ออกไปหมดแล้ว อยู่ปริวาสกรรมแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ มันสมองอปีหลวงปู่ก็ล้างไปแล้ว อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มันสมองมหาโจรหลวงปู่ก็ล้างหมดแล้ว สาชาอ่านแล้วจึงเข้าสู่บรรพชาอุปสมบท เห็นไหมล่ะ นั่นเป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงาม ในสมัยพุทธกาลนี่ ทำยังไงดูที่ จอมโจรองคุลิมาน พระพุทธเจ้า ล้างสมองหมาหมาออกทั้งหมด ล้างสมองมหาโจรออกทั้งหมด ล้างมันสมองอปีออกทั้งหมด จึงให้จอมโจรองคุลิมานบวชในพระพุทธศาสนา ตอนนี้ยังไม่บวชดูที่ มันสมองมหาโจร มันสมองหมาหมา มันสมองอปี ครอบไปหมดเลยกับจอมโจรองคุลิมาน ดูชัมพุกะสิ มันสมองหมาหมา กินขี้ตั้งกินขี้กินเยี่ยวตั้งแต่เป็นเด็กโน้นไม่เคยกินอาหารเลยนมก็ไม่กิน พอคลอดออกมาไม่กินนม จะกินเยี่ยว เยี่ยวตัวเองก็ตามเยี่ยวของพี่เลี้ยงก็ตามเยี่ยวของใครก็ตามขี้ของใครก็ตามกินหมด ตั้งแต่เป็นเด็ก เห็นไหมล่ะมันสมองหมาหมาแม่ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็จะบอกว่าหลวงปู่พูดคำหยาบอันนี้สัมมาวาจาเต็มภูมิ พูดตามธรรม แยกแยะให้มันถูกนะลูกนะ เราพูดตรงหน่อยเราพูดจริงหน่อยนะ ตั้ง55 ปีมันสมองหมาหมาของชัมพูกะ กินขี้อยู่อย่างนั้นกินเยี่ยวอยู่อย่างนั้นจน55 ปี มันสมองหมาหมา ของ ชัมพูกะจึงถูกพระพุทธเจ้าชะล้างออกหมด บรรพชาอุปสมบทสำเร็จมรรคผลปณิพพานเป็นพระอรหันต์ อะไรมาค้านผมอ่ะ ผมพูดตามธรรมทั้งนั้น เห็นไหมล่ะ มันสมองอปี มันสมองหมาหมามันสมองมหาโจร ของภิกษุโกสัมพี เห็นไหมล่ะ พุทธเจ้าห้ามไม่ฟัง ถ้าห้ามไม่ฟัง ก็ไม่จำเป็นต้องสอน พุทธเจ้าจึงหนีเข้าไปในป่า ให้เจ้าจ๋อกับพญาช้างเป็นผู้อุปถาก สองก๊กใหญ่ๆก๊กละ500ที่เป็นมันสมองหมาหมามันสมองอปีมันสมองมหาโจรนี่ คือลวงโลกมาพูดง่ายๆพระพุทธเจ้าพูดก็ไม่ฟัง มันสมองแบบนี้มันสมองหมาหมามันสมองอปี พระเจ้าจึงหนีเข้าไปในป่านู่น ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ นั่นแหละ ข้าวก็ไม่มีจะกินที่พระอุบาสกาก็ไม่ใส่บาตรให้ดิพร้อมโซเลยตะคงกระดูก ก็ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองเห็นไหมล่ะ ล้างมันสมองหมาหมาออกล้างมันสมองอปีออกล้างมันสมองมหาโจรออก เมื่อล้างมันสมองมหาโจร ออกได้แล้วล้างมันสมองหมาหมาออกได้แล้วล้างมันสมองอปีออกได้แล้วก็ หันหน้าเข้าหากัน ไปกราบขอขมาพระพุทธเจ้า เห็นไหมล่ะ พระเจ้าเทศโปรดก็ทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผล ผู้ที่ไม่ยอมล้าง ออกจากมันสมองก็คือพระเทวทัต สุปพุทธะกิจมาวิกากลุ่มนี้พวกลัทธิต่างๆไม่ยอมล้างมันสมองหมาหมาออกไม่ยอมล้างมันสมองอปีไม่ยอมล้างมันสมองมหาโจรออก ก็ต้องตกทุกข์ยากตัวละกรรมลำบากต่อภพต่อชาติในการเวียนว่ายตายเกิดตกนรกหมกไหมบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นหมูเป็นหมาเห็นไหมล่ะเพราะมันสมองหมาหมามันยังอยู่เป็นมหาโจรเป็นพวกอปีเดรัจฉีนอกรอบเพราะว่ามันสมองอปี มันสมองมหาโจรมันสมองหมาหมาไม่ยอมชะล้าง อะไรมาค้านหลวงปู่นี่เหตุผลเป็นอย่างนี้ แต่หลวงปู่ชะล้างมาอย่างสมบูรณ์บนได้เป็นฆราวาส จึงเป็นมันสมองแห่งมนุษย์ เชื่อเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า เชื่อเลื่อมใสในธรรมในวินัย รู้บุญรู้บาปอุปถากผู้เป็นบิดามารดา ไม่เคยทะเลาะเบาะเวงกับใคร มันสมองหมาหมาล้างไปแล้วหลวงปู่นี่มันสมองอปีล้างไปแล้วมันสมองมหาโจรล้างไปแล้ว